เขาว่าจับจิ้นกับพิมพิมประภา
อ่าครับ ความจริงผมก็งงเหมือนกันนะคือได้คือ เห็นข่าวเหมือนกันเพราะว่าก็มีมีคนแท็กมาให้ผมมาให้อ่านแล้วก็มีคนส่งมาให้ดูมีพี่นักข่าวมาถามอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ไม่รู้ว่ามาอย่างไงเหมือนกันความจริงก็ก็แอบงงแอบงง
มา follow กันเหรอพี่บอยในในอินสตาแกรม
ความจริงใช่ใช่แต่ว่าถามว่าผมเพิ่ง follow พิมพ์ประภา เขาชื่อน้องพิมพ์พิมพ์น้องพิมพ์ คือเพิ่ง follow กันอ่ะผมมา follow พิมพ์ไม่นานนี้เองเพราะว่า เหมือน เจอเขาในงานแต่ง แล้วก็เอ่อทำไมไม่รู้เหมือนกับว่าผมเล่นเล่นในในในหน้าฟีดแล้วแบบคือมี ไอ จี ของน้องขึ้นมาผมก็เลยกด follow พอดีว่าถามว่ารู้จักกันส่วนตัวไหมอะไม่รู้จักเลยแต่ว่าอาจจะเคยเจอกันตามงานบ้างแล้ววันนั้นนะเคยเจอกันตอนงานแต่งของพี่ปั๊บกับน้องเตย แล้วก็เดินแบบเดินสวนกันเงี้ยแล้วก็ทักกันสวัสดีกันนะแค่นั้นเองครับ
คนไปโยงว่าไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันนู่นนี่นั่นเหมาะสม
อ๋อ คือผมได้อ่านข่าวแล้วก็คือเหมือนกับโยงเหมือนกับโยงทำนองว่าไลฟ์สไตล์คือน้องเขาชอบอะไรที่เหมือนกับ adventure อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าก็เป็นการแบบ
ชงไหมชงให้เรา
อะไรแบบให้ให้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเฉยๆแต่ว่าความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรครับคือไม่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวพอเป็นข่าวกันก็ไม่ได้มีการคุยกัน
หรือว่าจริงๆมันจะมีละครด้วยกันอย่างที่
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้คือคืออันนี้เหมือนถึงว่าอาจจะเป็นประเด็นในแง่ที่ว่า ไม่รู้ไม่รู้ว่าข้อมูลผมถูกหรือเปล่าแต่เหมือนกับน้องเขากำลังจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวผมเองผมผมไม่ได้รับทราบว่าว่าผมกำลังจะเล่นละครกับใครอะไรอย่างนี้ผมผมไม่ได้ยินข่าวนี้ครับ
ปีนี้ไม่มีโปรเจกต์ที่จะเล่นกับเขาไหมครับ
ไม่ไม่ได้ยินเลยคือผมยังไม่มีโปรเจกต์ละครใหม่เอาอย่างนี้ครับ
หลังจาก follow แล้วมีการติดตามกันก็แบบทักไปนู่นนี่นั่นนี่บ้างไหมคะ
อ๋อไม่ได้ทักเลยก็แค่ follow กันเฉยๆหมายถึงว่าผมผมก็ follow ก็คือ เฉยๆเลยไม่ได้มีการทักคุยในลงในเล็กอะไรหมายถึงว่าไม่ได้มีการพูดพูดคุยถึงประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นอันนั้นก็ไม่ได้คุย
หลังจากที่เกิดเรื่องก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยว่ามีประเด็นข่าวที่ออกมานะอะไร
เออไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าคือผม ที่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าหนึ่งคือประเด็นข่าวมันก็เกิดขึ้นมาลอยๆด้วยแล้วก็คือ ผมก็คิดว่าน้องเขาก็คงงงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ทักทายอะไร
มันไปโยงว่าพี่บอยเป็นคนแอบปลื้มหรือเปล่า เหมือนที่เราแอบปลื้ม
อันนี้คือจากรายการใช่ไหม ไม่มีอะไรความจริงมันก็คือเป็น ก็คือผม รายการคือรายการตีท้ายครัวใช่ไหมมันก็คือแบบเขาก็ต้องไปหาข้อมูลมาแบบจากเพื่อนนู่นนี่มาเพื่อมาเมาส์ผมในรายการอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปถามไอ้เกสมาอะไรอย่างเงี้ย เกสก็บอกว่าเออผมมาปลื้มเดียน่าชอบเดียน่าอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแต่คือเราเราก็ปลื้มแบบเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราก็ชอบแบบหมายถึงว่าชื่นชอบแบบปลื้มเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบไอ้เกสมันก็หาเรื่องเผาผมอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ เจอรู้จักกันใช่ก็ เป็นแบบเป็นเพื่อนร่วมช่องเป็นพี่น้อง
ความสนิทระดับ ความสนิทระดับไหนบอย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นก็รู้จักกันแบบในฐานะเพื่อนร่วมงานอะยังไม่เคยเล่นละครด้วยกันแต่ว่าก็เจอกันตามงานช่องก็คุยมีไลน์ไหมมีเอ่อเคยทักทายอะไรกันไหมก็คุยกันตามปกติ ทางพี่ตำรวจเขาก็บอกว่าเออพอดีเขาได้รับเรื่องร้องเรียนมาอยู่แล้วว่าแรกเนี้ยช่วงเนี้ยมีการโดนขึ้นบ้านแล้วปรากฏว่าน่าจะแบบเป็นเป็นคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นโชคดีที่ตามเจอก็ต้องขอบคุณทางตำรวจด้วยครับ
แต่ตอนนั้นไม่มีข่าวเลยนะมารู้อีกทีตอนที่จับได้แล้ว
ใช่เพราะว่าคือคือ เราเราไม่ได้ผมผมไม่ได้อะไรเลยไม่ไม่ได้บอกใครเลย
มีอะไรก็ไม่รู้
เพราะว่ามันมันมันจะเกี่ยวข้องกับการตามสืบสวนของตำรวจด้วยใช่ครับตำรวจเขาก็บอกว่าเออไม่ยังไม่อยากให้เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
แต่หลังจากนี้จะมีการอะไรดำเนินการต่อไปไหมครับแบบขึ้นศาลหรือว่า
อ๋อคือตอนนี้ในส่วนของผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วคือหมายถึงว่าผมก็ ทำตามขั้นตอนก็คือไปแจ้งความแล้วทีนี้ตำรวจเขาตามเจอจับได้ก็เป็น เรื่องของศาลแล้วไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมก็แค่ว่าเออไปเป็น อย่างเงี้ย ที่เหลือก็เป็นเป็นเรื่อง
แล้วต้องไปเป็นพยานในฐานะผู้เสียหายอะไรกับทางศาลหรือไม่บอย
เอ่ออันนี้เป็นเรื่องของในอนาคตอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเบื้องต้นน่ะคือเขาบอกว่าผมไม่น่าจะต้องมีอะไรถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวทางเขาก็ติดต่อมาเองเช่นอ่าต้องเป็นพยานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อย่างค่าเสียหายของเราที่บอกว่ามีการชำรุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อ่าฮะ
ยังอยากได้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรละ
เออ
คือไอ้ที่มันชำรุดมันก็ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็เราก็ไม่ได้คือเอาเป็นว่าคือแค่ว่าตามเจอโอเคแล้วโล่งโล่งใจแล้วครับแค่แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย
ไปที่เรื่องหัวใจกันนิดนึงแล้วกันค่ะปีใหม่
ครับผมเปลี่ยนเรื่องเร็วเลยฮะ
เอาเปลี่ยนเรื่องเร็ว เขาว่าจับจิ้นกับพิมพ์พิมประภา
อ่าครับ ความจริงผมก็งงเหมือนกันนะคือได้คือ เห็นข่าวเหมือนกันเพราะว่าก็มีมีคนแท็กมาให้ผมมาให้อ่านแล้วก็มีคนส่งมาให้ดูมีพี่นักข่าวมาถามอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ไม่รู้ว่ามาอย่างไงเหมือนกันความจริงก็ก็แอบงงแอบงง
มา follow กันเหรอพี่บอยในในอินสตาแกรม
ความจริงใช่ใช่แต่ว่าถามว่าผมเพิ่ง follow พิมพ์ประภา เขาชื่อน้องพิมพ์พิมพ์น้องพิมพ์ คือเพิ่ง follow กันอ่ะผมมา follow พิมพ์ไม่นานนี้เองเพราะว่า เหมือนเจอเขาในงานแต่ง แล้วก็เอ่อทำไมไม่รู้เหมือนกับว่าผมเล่นเล่นในในในหน้าฟีดแล้วแบบคือมี ไอ จี ของน้องขึ้นมาผมก็เลยกด follow พอดีว่าถามว่ารู้จักกันส่วนตัวไหมอ่ะไม่รู้จักเลยแต่ว่าอาจจะเคยเจอกันตามงานบ้างแล้ววันนั้นนะเคยเจอกันตอนงานแต่งของพี่ปั๊บกับน้องเตย แล้วก็เดินแบบเดินสวนกันเงี้ยแล้วก็ทักกัน สวัสดีกันนะแค่นั้นเองครับ
คนไปโยงว่าไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันนู่นนี่นั่นเหมาะสม
อ๋อ คือผมได้อ่านข่าวแล้วก็คือเหมือนกับโยงเหมือนกับโยงทำนองว่าไลฟ์สไตล์คือน้องเขาชอบอะไรที่เหมือนกับ adventure อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าก็เป็นการแบบ
ชงไหมชงให้เรา
อะไรแบบให้ให้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเฉยๆแต่ว่าความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรครับคือไม่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวพอเป็นข่าวกันก็ไม่ได้มีการคุยกัน
หรือว่าจริงๆมันจะมีละครด้วยกันอย่างที่ข่าว
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้คือคืออันนี้เหมือนถึงว่าอาจจะเป็นประเด็นในแง่ที่ว่า ไม่รู้ไม่รู้ว่าข้อมูลผมถูกหรือเปล่าแต่เหมือนกับน้องเขากำลังจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวผมเองผมผมไม่ได้รับทราบว่าว่าผมกำลังเล่นละครกับใครอะไรอย่างนี้ผมผมไม่ได้ยินข่าวนี้ครับ
หลังจาก
ปีนี้ไม่มีโปรเจกต์ที่จะเล่นกับเขาไหมครับ
หลัง
ไม่ไม่ได้ยินเลยคือผมยังไม่มีโปรเจกต์ละครใหม่เอาอย่างนี้ครับ
หลังจาก follow แล้วมีการติดตามกันหรือว่าแบบทักไปนู่นนี่นั่นมีบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ได้ทักเลยก็แค่ follow กันเฉยๆหมายถึงว่าผมผมก็ follow ก็คือ เฉยๆเลยไม่ได้มีการทักคุยในลงในเล็กอะไรหมายถึงว่าไม่ได้มีการพูดพูดคุยถึงประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นอันนั้นก็ไม่ได้คุย
หลังจากที่เกิดเรื่องก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยว่ามีประเด็นข่าวนี้ออกมานะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าคือผม ที่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าหนึ่งคือประเด็นข่าวมันก็เกิดขึ้นมาลอยๆด้วยแล้วก็คือ ผมก็คิดว่าน้องเขาก็คงงงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ทักทายอะไร
มามาถึงเรื่องที่
แต่ไปโยงว่าพี่บอยมีคนแอบปลื้มอยู่แล้วหรือเปล่า
หรืออ่าเหมือนที่เราแอบปลื้ม
<laughs> อันนี้คือจากรายการใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรความจริงมันก็คือเป็น ก็คือผม รายการคือรายการตีท้ายครัวใช่ไหมมันก็คือแบบเขาก็ต้องไปหาข้อมูลมาแบบจากเพื่อนนู่นนี่มาเพื่อมาเมาส์ผมในรายการอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไปถามไอ้เกสมาอะไรอย่างงี้
เรื่องข่าว
เกสก็บอกว่าเออผมมาปลื้มเดียน่าชอบเดียน่าอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแต่คือเราเราก็ปลื้มแบบเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราก็ชอบแบบหมายถึงว่าชื่นชอบแบบปลื้มเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบไอ้เกสมันก็หาเรื่องเผาผมอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เคยเจอกันที่ช่องอะไรอย่างงี้ไหมพี่บอย
เจอรู้จักกัน
เออ
ใช่ก็ เป็นแบบเป็นเพื่อนร่วมช่องเป็นพี่น้อง
ความสนิทระดับ
เออ
ความสนิทระดับไหนบอย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นก็รู้จักกันแบบในฐานะเพื่อนร่วมงานอะยังไม่เคยเล่นละครด้วยกันแต่ว่าก็เจอกันตามงานช่องก็คุยมีไลน์ไหมมีเออเคยทักทายอะไรกันไหมก็คุยกันตามปกติ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอะไร
เออรอบข้างเชียร์หมดเลย
<laughs> คือที่พัดเชียร์เพราะว่าเอ่อเดียน่าเขาเคยมาถ่ายที่ สตูผมอะไรอย่างนี้ที่ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพัดเขาก็พอจะรู้ว่าผมก็เออแบบ ปลื้มปลื้ม ผู้หญิงแบบสไตล์นี้อะไรอย่างนี้เขาก็แบบเออเขาก็เห็นว่าน้องเรียบร้อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าเดียน่าที่แหละสเปค แบบนี้
คือคือผมอะเวลาพี่ๆถามว่าผมมีสเปคแบบไหนอะผมอะไม่ได้มีสเปคตายตัวอะไรหรอกแต่ว่าคือพอมีบางคนแบบเรียกว่าไงดีแบบเราจะมีคร่าวๆว่าเออเราประมาณนี้นะที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียน่าก็เป็นคนที่แบบพอเราเวลาเราได้เจอได้คุยอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราชอบคนคุยสไตล์ประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้เองอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าเขารู้ไหมคะว่าพี่บอย
ตอนนี้เขารู้แล้วครับเนี่ย <laughs> คือ ตอนนี้เขารู้แล้ว คือคือคือในความเป็นจริงอ่ะก่อนก่อนรายการออนอ่ะผมทักไปบอกเดียน่าแล้วบอกว่าเนี่ย เนี่ยไอเกสอ่ะมันไอเกสเล่นไอเกสเล่นผมแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเกสกับเดียน่าเขาก็สนิทกันเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่มีอะไรเดียน่าเขาก็หรอกเดี๋ยวจะรอดูก็ขำๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ่า การการทักไปบอกนี่ต้องการสื่ออะไรไหมคะ
ไม่ได้สื่อ
อ่า
คือ <laughs> ไม่ได้จะสื่ออะไรเลยคือ
กันไว้ก่อน หรือกันไว้ก่อนกลัวเขาตกใจ
อยากให้เขารู้ไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอเตรียมรับมือไว้ก่อน
กลัวเขาตกใจเอาจริงๆเพราะว่าคือ เอาถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือกลัวเขาตกใจแหละใช่ เพราะว่าไอไอไออยากให้เขารู้ไหมอ่ะคือไม่ต้องอยากให้เขารู้เดี๋ยวรายการออนเขาก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
แต่แต่พี่เกดเขาเปิดให้ขนาดนี้แล้วพี่บอยไม่สานต่อบ้างหน่อยเหรอว่า
เขาอุตส่าห์เปิด
คือ
เปิดทาง
คือเรายังยังเราเรายังแบบเรียกว่าไงดีครับมันยังไม่ได้ไปถึงตรงขั้นตรงนั้นนะมันแค่ว่าเราปลื้มเฉยๆอย่างเงี้ยปลื้มเออแบบชื่นชอบทั้งเรื่องผลงานเขาด้วยทั้งเรื่องเรื่องการวางตัวเขาด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่า
ปีนี้บอยจะมีแฟน
ก็หวังว่า กำลังพยายามอยู่ฮะกำลังพยายาม คือคือก็เป็นเป็นอะไรที่ผมก็เริ่มมาคุยกับแม่มากขึ้นนะถ้าพูดตรงๆไม่อันนี้คือไม่ไม่ใช่ว่าพอพี่มาถามก็เลยพูดแบบนี้แต่ว่า รู้สึกว่า <laughs> มาคุยกับแม่เรื่องเนี้ย บ่อยมากขึ้นมาคุยกันเรื่องว่าเออมันจะมีเหตุผลอะไรยังไง ทำไมอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ก็มีมานั่งคุยกับแม่มากขึ้น
คือพี่บอยเองรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วใช่ไหมว่าแบบ
ใช่ใช่มันถึงเวลาด้วยแบบหลายๆอย่างที่แบบอย่างเช่นผมเล่าให้แม่ฟังอ่ะมันมันไม่ใช่แค่เรื่องอายุของผมไงผมเริ่มคิดไกลกว่านั้นแล้วเช่นผมเริ่มมาคิดว่าตอนนี้ผมสามสิบหกใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าว่าผมมีแฟนอ่ะอ่ะสมมติปีนี้อ่ะผมมีแฟนตอนอายุสามสิบหกกว่าผมจะแต่งงานผมว่าก็ต้องดูใจกันสักสองปีอ่ะเร็วสุดอ่ะสามสิบแปดกว่าจะมีลูกสามสิบเก้าอย่างเงี้ยผมก็เริ่มคิดแล้วสามสิบเก้ามีลูกเออลูกยี่สิบเราหกสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคิดไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆก็คิดว่า
เริ่มวางแผนชีวิตมากขึ้นเรื่องอนาคต
ใช่จากที่ไม่เคยคิดก็ก็มาคิดมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้พร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแค่คนข้าง
ถ้าเจอใช่ก็
ถ้าเจอที่ใช่ก็ใช่
ก็คิดว่ามัน <laughs> น่าจะต้องน่าจะต้องเป็นเป็นอย่างนั้นแล้วคือหมายถึงว่าเราก็ด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุด้วยการทำงานหลายๆอย่างก็คิดว่าพร้อมที่จะดูแลใครได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็ลุ้นกันต่อไปปี
ครับ
มีงานอะไร
<laughs> ก็ก็ก็คือไม่ไม่ได้ก็เอาจริงๆก็ใช้คำว่าเราเราก็เปิดใจมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นหมายถึงว่า เปิดเปิดให้ตัวเองเปิดตัวเองมากขึ้นคือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ผมผมไม่เคยปิดที่จะรับใครเลยหรือว่าไม่เคยปิดที่จะเข้าไปรู้จักใครเลยแต่ว่า ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า รักรักชีวิตส่วนตัวอยู่แต่ตอนนี้ก็เหมือนต้องลดลดความรักในชีวิตส่วนตัวให้มันน้อยลงแค่นั้นเองครับ
ผลงานปีนี้หน่อยบอยมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ก็ ผลงานปีนี้ใช่ไหมครับที่จะได้ชมกันเลยขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ มีรายการใหม่นะครับก็คือรายการ Idol Paradise นะครับเป็นเป็นพิธีกรครับก็จะ on air วันแรกสามสิบเอ็ดมกราคมครับก็เป็น รายการประกวดค้นหาน้องๆความจริงอะชื่อรายการ Idol Paradise อะชื่อรายการอาจจะดูมุ้งมิ้งแต่ว่าตัวรายการอะค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วก็บีบหัวใจมากด้วยด้วยความสามารถของน้องๆที่มาแข่งด้วยแล้วก็ด้วยกติกาของรายการด้วยอะไรเงี้ยก็ ฝากด้วยครับเป็นเป็นรายการที่ผมมาทำเป็นรายการพิธีกรเดี่ยว เต็มตัวครั้งแรกแล้วก็จะมีเทปที่เป็นเทปสดด้วยครั้งแรกเหมือนกันครับผมแล้วก็
ออกอากาศทางช่องสาม
ช่องสามครับผมทุกวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็นอกจากนี้จะมีละครสองเรื่องครับปีนี้ก็มีหนึ่งเรื่องที่จะ on air ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับก็คือเรื่อง บาปยุติธรรมนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงน่าจะช่วงปลายปีครับเป็น comedy ก็คือเรื่องสายลับลิปกลอสครับผม
ยังอยู่ในแผนเดิมนะออกอากาศขึ้นเรื่องแรกเดือนมีนาเมษา
อ่าที่ที่ที่ทราบมาล่าสุดครับน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับคือคือตอนแรกอ่ะทราบว่า on air เรื่องบาปอยุติธรรมนะครับทราบว่าตอนแรก on air ภายในครึ่งปีแรกแน่นอนแต่ตอนนี้เริ่มเหมือนแคบลงไปอีกก็คือประมาณเดือนสามเดือนสี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ